โลลิป๊อปดอทหลิงหลิง เดล เอศักดาคม คอนกรีตทูโก ไทยประกันชีวิต
ขอบคุณค่ะสปอนเซอ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์โอ้โห
ร์
วันนี้มาถึงโคราชบ้านเอง
เจมจนมาก
ไกลมากหกชั่วโมง
ขอขอบคุณ Lollipop ตัดลิงหนึ่งช็อปครับ
โลลิป๊อป ดอทลิงหลิงช็อปนะฮะนำเข้าเครื่องสำอางและวิตามินแท้จากเกาหลีและญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้แน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วบอกเลยนะตอนนี้เนี่ยถ้าผิวเข้มๆอย่างเงี้ย ควรหาวิตามินซี
วิตามินซีดีมากนะ
ตอนนี้หนูกำลังหาคอลลาเจนพี่โอ้ยคอลลาเจนเขาดีนะ
อ่า อ่า คุณเข้าไปเลย lollipop ดอทลิงหลิงช็อป Facebook Shopee ไลน์ ไอ จี พิมพ์คำเดียวเลยครับว่า lollipop หลิงหลิงครับผม
ลอลิป๊อปดัดลิงลิงครับ
ขอขอบคุณเดลค่ะ
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลนะฮะบอกเลยว่าของเขาเนี่ยดีจริงๆ
ใช่เลยค่ะ ดีจริง
ชื่อเดลเนี่ยการันตีอยู่แล้วทั่วโลกเอา
ใช
อืม
งี้เลยกัน่ การันตีในเรื่องของการรับประกันเนี่ย
อื ม
On-site service นะคะมีถึงสามปีจริงๆ
อันนี้สุดที่สุดแล้ว ครับผม
ออฟใช้บริการนะ on-site service
อ่าคือยังไง
เพราะว่าคอมที่ทำงานมีปัญหาเดลใช่ไหม
อ่าฮะ
เราก็จำได้จากรายการว่ามี on-site โทรเข้าไปในศูนย์
ครับ อ่า ครับ
คิดว่าจะยุ่งยากหรืออะไรเงี้ย
อ่าง่ายมาก
ทันทีเลย
ไปหาได้เลยครับที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับผม
ขอขอบคุณเอศักดาคมครับ
เอศักดาคมนะฮะศูนย์รวมพระเครื่องยุค สี่จุดศูนย์ เลยตอนนี้เนี่ยอยากได้พระดีพระเด่นพระดังนะ
ใช่ค่ะ
ไปหาที่เอศักดาคมได้
เกจิแน่นๆเลย
กำลังกำลังกลับมา
อะไรเหรอ
จตุคามรามเทพ
อ่าใช่
เฮ้ย จริงเหรอพี่
กำลัง return กำลัง return
เออพี่เอนี่คือเซียนเรื่องนี้เลยนะถ้าอยากดูตอนที่พี่เอประมูลเนี่ยสนุกสนุกหรือคุณ
ค่ะ
มันมาก
อยากจะได้พระดีพระเด่นพระดังเนี่ยได้ที่เพจเอศักดาคม
อืม ขอขอบคุณ Concrete to Go ค่ะ
คอนกรีตเนี่ยเวลาคุณจะสั่งมาที่บ้านเนี่ยบางทีก็ต้องผ่านช่างเนาะ
ใช
ผ่านนายช่างผ่านนู่นผ่านนี่
่
ผ่านหลายผ่านเหลือ
อืม
อ่าหรือโทรไปเนี่ยมันยากมากๆ
เกิน เราไม่รู้
อืม
เดี๋ยวนี้นะมันสั่งออนไลน์ง่ายๆผ่าน Concrete to Go ครับ
ไง อ๋อ เลิศ
ค่ะ
เข้าไปติดต่อได้เลยนะฮะที่
ตรงนี้
ไลน์ at Concrete to go นะหรือติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Concrete to go และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูโกไทยแลนด์ ดอท คอม นะฮะและตอนนี้นะโปรโมชั่นง่ายๆเลย
คือ
เพียงแค่คุณเนี่ยเข้าไปแอดไลน์
add line
add ไลน์เขา
ของเขา แล้วบอกว่ามาจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีคุณได้ไปเลยครับ
นะ
หน้ากากอนามัยแล้วถ้าคุณสั่งอีกล่ะ
อนามัย
หนูจะได้อะไรอะพี่
gift set จาก Concrete to Go ซึ่งโอ้โห
ไปพร้อมคอนกรีตรออยู่หน้าบ้าน
ไม่มีใครได้นะ ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตนะฮะสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไหมออฟ
มากๆที่สุด
อ่าจะซื้อประกันสุขภาพทั้งทีเนี่ยก็ต้องเลือกแบบครบรอบด้านเช่นบริการ Healthcare Solution
ไม่ว่าจะเป็นไทยประกันชีวิตฮอตไลน์นะคะหรือว่าบริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางการแพทย์ฟรีทั่วโลกตลอด
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หุยเจ๋ง
หรือว่าไทยประกันชีวิต Medical Second Opinion อันนี้ดีมากนะเป็นการบริการให้คำปรึกษาความเห็นที่สองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก
อ่า
ไทยประกันชีวิต Medicare นะคะ บริการสำรองค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลไม่ต้องจ่ายก่อนค่ะ หรือจะมีไทยประกันชีวิต
เอาเหรอ
International Claim Solutions บริการสินไหมในต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มีไทยประกันชีวิต Telemedicine บริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์
สนใจนะฮะติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศนะฮะให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตโทรหนึ่งหนึ่งสองสี่ครับผมสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับคุณตานั่งเลยครับนั่งเลยไม่เป็นไรเอาตอนนี้เลยคุณแอร์คุณออฟคุณเห็นอะไรในคุณตาตอนนี้
ไอเห็น อะ ไอเห็นคุณตาเมื่อคืนนี้
ฮะ
แบบนี้เลย
คุณเห็นคนร่างเล็ก
ใช่คนร่างเล็กก็ตัดผมรองทรงแล้วใส่ชุดนักบอลแต่ไอคิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะเขาดูร่างเล็กแต่ดันเป็นคนนี้แหละกินกับข้าว
แต่อันนี้เป็นชุดโรงเรียนเนาะก็คล้ายๆกันซึ่งเราเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนี่คือชุดกีฬา
สบายสบาย ชุดกีฬา
ของโรงเรียนถูกไหมฮะอ่าแล้วก็ใส่กางเกงกีฬาด้วยอ่า
อืม ใช่ ใช่แบบนี้เป๊ะเลยอ่ะ
คุณเห็น คนร่างเล็กนั้นทำอะไรอยู่คุณตาฟังนะว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณตาเคยเห็นไหม
คือมันมีตุ่มน้ำเนาะแล้วก็เป็นบันไดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินอ่ะเดินแบบเดินไปอย่างเงี้ยเดินแบบเดินเล่นเหมือนในตุ่มน้ำเงี้ยเดินเดินเดิน
อยู่แถวตุ่มน้ำ
ใช่เดินเหมือนในบ้านเขาอะบ้านไม้ก็เป็นบ้านแบบใบไม้อย่างเงี้ยพี่เจเมื่อวานเนี่ยหนูเห็นแบบนี้เลย
อืม อ่า มีตุ่มน้ำไหม บ้านหลังเก่า แล้วไงต่อ
เออแต่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้จับเรื่องว่าเป็นห่วงเรื่องอะไรดันเป็นภาพตัดมาว่าเขาอะแบะหัวให้หนูเห็นน่ะแล้วตรงเนี้ยเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
แบะหัว
ใช่คือแหวกแบบ แหกหัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แหกหัวแบบแบะหัวตัวเองอะจนแบบเลือดแบบเต็มไปหมดเลยอะพี่เจ
คือ คืออย่างนี้คือสื่ออะไรผมไม่เข้าใจเนาะ
นั่นน่ะสิ
แล้วแล้วคุณเห็นอะไรอีกต่อจากนั้น
แล้วหลังจากนั้นน่ะหนูก็เห็นเป็นผู้ชายหน้าตาแก่แบบนี้แหละแต่ว่าเขาดันใส่เขาบอกว่าเขาเป็นฤาษีเป็นปู่ฤาษีแต่ว่าดัน ใส่ชฎาแหลมมันคือฤาษีต้องเป็นผมตัดใช่ไหมคะตรงหมวกอะแต่ไม่ใช่ดันเป็นแบบใส่ชฎาแหลมแหลมอะ
อ่า คุณตาเคยเห็นไหมครับ
เห็นนานแล้ว หลายปี
คุณตาเห็นนานแล้วหลายปี เห็นที่ไหนครับ
แต่ เขาไปหาผมตะดง
ไปหาคุณตาที่ดง
ในหุบเขาค่ะ แกจะ
ในหุบเขา
สร้างกระต๊อบนอนที่หุบเขา
อ่าแล้วไงต่อคุณเห็นอะไรอีก
แล้วหลังจากนั้นหนูก็เห็นเป็นคล้ายๆกับ ตัวตุ๊กตุ่นนะคะที่เป็นที่เป็นปูนอะ เป็นตัวตุ๊กตุ่นสูงประมาณเนี้ยนะ
เหมือนหุ่น
เหมือนคล้ายๆหุ่นหุ่นพยนต์หุ่นอะไรเงี้ยมีทั้งหมดห้าตัว
อ่า
แล้วในห้าตัวเนี้ย เขาบอกว่าเนี่ยใส่วิญญาณร้ายมาหมดเลยวิญญาณร้ายทั้งหมดเลยห้าตัวเนี้ย
อ่าคุณตาเคยเห็นหุ่นลักษณะ แบบนั้นไหมครับ
เขาก็เดินไปโคกตะโกแต่เขาล้มแล้ว
ฮะ คืออะไรครับ
เดินไปโคกตะโกแต่เขาล้มแล้ว
เขาเดินไปที่ต้นตะโก
ใครเดินไปที่ต้นตะโกคุณตา
ก็เป็นรูปร่างแบบคน
เป็นรูปร่างแบบคน
แล้วเดินไปก็หาย
เดินไปก็หายมีเรื่องหุ่นไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเห็นอะไรอีก
เป็นบ้านไม้เนาะ เป็นตำหนักปรมัมพิธี แม่หมอ หนูกลัวว่าคุณตาแหละจะไปทำอะไร ที่เกี่ยวกับตรงนั้น
อ่ะ แล้วคราวนี้อาการที่คุณตาเป็นเนี่ย คือคุณตาโดนอะไรทำไมถึงอยู่ๆต้องฝันแล้วละเมอถึงขนาดนี้
คุณตาคุณตาไปเอาอหย่างมา ไปรับอีหยังมา
ก็ ไม่เห็นไปแบเอาอะไรมา ไม่ได้ไปเอาอะไรสักอย่างนะ
คุณตาไปเอาก้อนก้อนอะไรมาเปล่า คุณตารับอะไรมามันดำๆมาตา
โอ้มันมันเป็นรูปหินแบบเทียนปวก ดำแข็งเนี้ย
กลมๆไม่ได้กลมสักทีเดียว
ครับ
อยู่ไหนครับ
อ่ะ ดูเหมือนคล้ายๆเหมือนหินเลยแต่มัน
มันทิ้งแล้วเท่านั้น
ทิ้งไปแล้ว อ่าฮะทำไมอ่ะทำไม
แล้วคุณตาไปรับจากใครมา
เก็บมา
เจ็บมาถ้าเอที่มันเห็น โผล่อยู่ ตามดิน
ทำไมหนูรู้สึกแค่ว่าอาการป่วยของทุกคนนะ ในตำราที่เอาไปทิ้งอะ มีบอกเป็นบทเลยอะ
ตำราที่มีอยู่เหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นแบบ มีบอกว่าบทนี้ เป็นอาการแบบนี้แบบนี้มีเตรียมยาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตำราคือตำราอะไรครับตา
อ๋อตำรา
พ่อบอกไหม
ตำราของปู่คือพ่อของพ่อเนี่ยเนาะ
ของเก่าของแก่
คือเป็นหมอยา
นั่นไง
เป็นหมอยาแล้วก็มีครูมีบามีทุกอย่างแหละ
นั่นไง
เออ ก็มีผมก็เพิ่ง <laughs> มารู้ทีหลังด้วยว่าพ่อ
ถึงตอนนี้ข้อมูลที่เราได้คือคุณแอร์รับสารได้ว่าคุณตาไปรับบางสิ่งมาและคุณออฟได้รับเบาะแสว่าตระกูลนี้เคยครอบครองตำราหมอยาอยู่เล่มหนึ่งซึ่งครั้งอดีตได้ใช้ตำรานี้รักษาผู้คนไว้มากมายแต่เมื่อถึงรุ่นหลังกลับไม่ได้สืบทอดต่อจนตำรากระจัดกระจายสูญหายในที่สุดเบาะแสทั้งสองที่ได้มานี้ยังไม่ทราบว่าจะเกี่ยวข้องกับอาการป่วยของคุณตาอย่างไรมาติดตามไปพร้อมๆกันครับ
อันอันนี้เดี๋ยวประมาณหนึ่งกันตอนนี้คือกับเรื่องของตาเนี่ยผมขอเดี๋ยวไปสืบต่อแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ย อพอเรื่องมันเกิดนานมากเนี่ยถ้าสมมติเราจะสืบทางนี้ทางนี้ก็ไม่รู้เรื่องอีก
ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่ทันอะไรอย่าง
อ่า มาเป็นของคุณตาเนี่ย
ก็ลืมลืมอีกเพราะมันนาน
คุณตาก็
หลง
ใช่
แล้ว
ลืมแล้ว
ลืมแล้วถ้างั้นเนี่ยระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บ ข้อมูลของเราเอง
ค่ะ
เอาในพื้นเอาเฉพาะบ้านหลังนี้ก่อนที่เราสามารถเดินเข้าไปได้เนาะและเดี๋ยวไปบ้านคุณตาบ้านหลังเก่าคุณอาจจะเจออะไรมากกว่านี้
ไม่เอาพี่เจเดี๋ยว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 ไม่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีผู้หญิงเมื่อกี้
จ๋า
เหมือนเขากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือแบบเดินมาตรงนี้แล้วแล้วก็กำลังจะแบบ
แหกหัวใส่เลย
อย่างเงี้ย
คือทำอะไรจับหัว
ไม่รู้คือจับหัวก่อนแล้วก็พอเสร็จแล้วออฟหลบมาใช่ไหมก็หายไป
อ่า
เหมือนพอเวลาเราเผลอหรือรถจิตตกอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็จะเห็นแบบเดินมาตรงเนี้ยคือเดินแบบอย่างเร็วเลยนะฟึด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 มาตรงนี้เลยนะแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วพอเราหลบก็หาย
บ้านนี้ปล่อยร้างกี่ปีครับ
ห้าห้าประมาณห้า
ปล่อยร้างไปห้าปี
เหมือนมีนั่งห้อยขากันอยู่อะ
อืม อืม อันนี้เห็นด้วย
อ่าแล้วเขาเข้ามาได้ไง
ได้ยังไง
ถูกต้อง
ไม่ชอบเลยหลอน
ไหนเขายืนอยู่ไหนครับ นี่จุดหนึ่ง
ข้างในนั้นเลยพี่เจในห้องอันนั้นน่ะ น่ะในรูนั้นน่ะ
อยู่นี่
เนี่ยอยู่แถวตรงเนี้ย
อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแบบนุ่งผ้าสิ้นอ่ะ
ลักษณะเป็นไง นุ่งผ้าสิ้น
ใช่สีฟ้าสีน้ำเงินสักอย่างไม่รู้อะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ ตอนนั้นอะเห็นเหมือนเป็นเงาแวบๆอยู่ในนี้แต่คิดว่าในนี้น่าจะเป็นผู้ชาย
อ่าฮะ อ่า คุณแอร์คุณเห็นอะไร
ไม่เห็นคล้ายๆออฟอะค่ะแต่เป็นลักษณะเหมือนดวงวิญญาณวิ่งอะค่ะวิ่งรอบอะ
ครับ อ่า เขาสื่อสารได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยสักตัว
คือพยายามถามอยู่ว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ไม่มีเสียงตอบไง
อือหือ
แต่ทีเนี้ยมันเหมือนโดนขังหรืออะไรสักอย่างไว้อะ
มีคนนี้ยืนอยู่ตัวหนึ่ง
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
เขามาจากไหนครับ
เขายืนก้มหน้าอย่างนี้อย่างเดียวค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่
ดูเหมือนคนสวนน่ะเลยเลยเลยหนูหนูเดาอายุยากจัง
โอเค ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ครับเขาตอบได้ไหม
เขาตอบไม่ได้อะยืนก้มหน้าอย่างเดียวเลยเหมือนถูกถูก
ยืนก็นั่งเดียวถูกสั่งให้มาหรือเปล่า
เหมือน เหมือนถูกขัง
ถูกขัง
ว่ามันถูกขังเหมือนว่าทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วถูกขังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน เหมือนภาพที่เขาเหมือนภาพที่เห็นน่ะเขากำลังให้ดูว่าเขาอยู่ในกรงอะค่ะ แต่เราอะมองไม่เห็นว่าเขามีกรงไงคะ
อ่าฮะ
กรงเขาลึกเข้าไปอีกค่ะพี่เจ
เขายืนอยู่ตรงนี้เลย
ข้างในคือหลุดหลุดไปอีกค่ะ
นี่เขายืนอยู่อย่างนี้
ตรงนั้นเลยค่ะ
ไม่สามารถสื่อสารได้ อยู่นานยังอยู่ที่นี่นานยังพยักหน้าก็ได้
สื่อสารไม่ได้ เขาไม่ได้ยินเราค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนอยู่คนละซีกเรื่องซีกโลกกันเลย
ใช่น่าสงสารมากพี่เจ
เหมือนอยู่คนละมิติกันเลย
เขาไม่เห็นเราเลยค่ะเขาก้มหน้าได้อย่างเดียวเลยค่ะ
เขาไม่รู้ด้วยว่าเรายืนสวนกันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะอันนี้ถือว่าแปลกมากพี่เจปกติแล้วหนูเห็นหนูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ปกติก็ยังอยู่ในในในเนื้อเรื่องเดียวกัน
ใช่
คือเขาก็ยังสามารถที่จะรับรู้ถึงพลังงานของเราได้ที่เรามา
ถูกอันเนี้ยเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่ของหนูอีกแล้วนะ
อ่าตอนนี้ผมเริ่มจะรู้สึกหงุดหงิดกับพื้นที่นะว่าไม่สามารถสื่อสารอะไรได้เลยนะฮะ อยู่ไหนอีก
นี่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 ที่แถวแถวตรงเนี้ย
ไหนเป็นใคร เขายืนอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วแต่คือเมื่อกี้ยังยืนอยู่แบบว่า
อันนี้เหมือนอยู่ในมิติเราอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยเขาเขาเขาน่าจะรู้ตัว
เขาเขาน่าจะสัมผัสพลังงานได้
ค่ะอันเนี้ยอันเนี้ยได้แต่อันนั้นอะ
โอเค อ่าอันนี้จะคนละอย่างเลย
คนละอย่างค่ะ
ใช่คนละอย่างอันนู้นเหมือนโดนขังเลยสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แปลกมากพี่หนูบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่แปลกมากสำหรับการเห็นผีเนี่ย
เขามีผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านไหม
เขาถูกขังไอ้ว่าเขาถูกขังเพราะว่าภาพที่เขาให้เห็นน่ะคือสมมติว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เขาถูกขังไว้ อ่า
ดันตรงนี้เป็นกรงเหล็กอะค่ะ
อ่า
เป็นกรงเหล็กรอบตัวเขาเลยค่ะพี่เจ
อืม รู้เลยว่าเขาอยู่ในบริเวณที่จำกัดเฉพาะแค่นั้นเลย
ใช่แล้วหนูไม่รู้เป็นใคร
ผมถามหน่อยมีไหม มี
มี มี
ฮะ
มี
มีอะไร
คือที่ขังเขาเนาะ ทนนึกได้เลยเพราะว่าทนกันแม่ป่วยไปหาคนคนหนึ่งที่ แกแกก็เรียกอาจารย์เขาแล้วเนาะอาจารย์เนี่ยเมียผมป่วยเป็นเพราะอะไรแกก็บอกว่า ผีไม่มีเจ้าของมารบกวน เดี๋ยวจะไปทำให้ คือเขาเรียกโบราณเขาเรียกกันนะเอาหนังควายตายโหงอ่ะครับภาษาบ้านเราเนาะภาษาโคราชเนาะ
ครับ
มามัดเลย
อ่า
มามัดเขา
เขาบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณ
วิญญาณที่เล่ร่อนแล้วก็มารบกวน
เล่ร่อน มารบกวน
ไม่ใช่
อ่าว่าไง
อ๋อ
หนูขออนุญาต
อ่า
อ๋อ
หนูอะดันอุทิศบุญให้
ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนเดิม
โอ้
คืออะไรอ่ะ